เลือดเหรอ ทำไมถึงมีเลือด What? อะไรอ่ะ หวัดดี เหมือนเป็นหนอนเหรอ เฮ้ย นะ เริ่มเกมมาแบบโง่ๆแบบนี้เหรอ มีสไลเดอร์อยู่กลางป่า ว้าวยอด เป็นเรื่องจริงนี่มันจะมีใครกล้าเล่นหรือเปล่าเนี่ย สไลเดอร์แบบน่าสงสัยมาก แล้วแบบไม่มีเครื่องเล่นอื่นด้วยนะ มีแค่สไลเดอร์เปล่าๆ อู้ ต้นไม้สองเหลี่ยมแปะ เอามาแปะโง่ๆ แล้วนี่อะไรเนี่ยคืออะไร เอ๊ะ ฮะ มันคือพุ่มไม้เหรอ อ๋อ ดูออกแหละ ใช้จินตนาการขั้นสูงเลยเนี่ย เอ๊ะ เริ่มพูดมากแล้วก็ จะได้เวลาลองสไลเดอร์แล้ว ไปเลย วู้ เย้ แค่นี้เหรอ เล่นใหม่วะเนี่ย เสียเวลา โอเค สงสัยมันต้องลองอีกรอบ โอเค ลองรอบ อย่าให้รอบนี้ต้องผิดหวัง จะทำการสไลเดอร์ลงไปแล้วนะ 3 2 1 ไป ว้าว อ๋อ บรรยากาศเริ่มมืดแล้วนี่ รอบหนึ่งมันจะเป็นไงวะเนี่ย ครั้งที่3ใช่ป่าวะ ไม่ได้นับด้วย น่าจะ3แหละ หวังว่าจะไม่มีอะไรน่ากลัวนะ อะไรอ่ะ มืด มืด อ่ะ อะไรนี่ มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย อะไร เสียง ได้ยินเสียงแต่ไม่เห็น โทษทีพอดีตาถั่ว โผล่มามองไม่เห็นอะ ไฟฉาย โชคดีที่ยังเหลือแบตเตอรี่อยู่บ้าง เออดี จะได้ไม่ต้องเห็นมืดๆ มาเลยไม่กลัวหรอก เรามีไฟฉายแล้ว มาดูกัน ต่อไปมันจะเป็นยังไง เตรียมพร้อมแล้ว ไฟกระพริบก็พร้อมแล้ว ไป ข้างบนมีแผ่นอะไรสักอย่าง แล้วสไลเดอร์ก็สไลเดอร์โคตร slow motion เลยให้ตายเถอะ โอ้ยาวเลยเนี่ย มันเป็นหนังสือพิมพ์เก่า โศกนาฏกรรมที่ small town ใน small town มีการไว้ทุกข์ให้กับคดีคนหายจำนวนมาก และคดียังคงไม่คลี่คลาย ได้รับรายงานว่าทั้งเด็กและผู้ใหญ่หายตัวไป นักสืบที่ทำงานในคดีนี้ให้ความว่า มันราวกับว่าอยู่ๆผู้คนก็หายตัวไปจากอากาศ ใครมีข้อมูลเกี่ยวข้องกับคดีนี้ หรือหากใครพบเหยื่อรายใดรายหนึ่ง โปรดติดต่อหน่วยงานในทันที แล้วมันเกี่ยวอะไรกับสไลเดอร์นี้เปล่าวะ หรือว่าคนที่สไลเดอร์จะต้องหายตัวไปหรือเปล่า เนี่ย สิ่งที่ทำได้คือเล่นต่อไปใช่ไหมโอเค เฮ้ย กี้เหมือนเสียงจากในท่ออะ โอ้ยมุดขึ้นไปไม่ได้อะมันสไลด์ลงมา ทำไมตัวเรานี่มันกระจอกขนาดนี้ ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ตะกี้เหมือนได้ยินเสียงจากในท่อ แค่มันคงทำให้เราคิดไปเองนั่นแหละ ต่อไป เอาจริงดิ มันจะไม่มีอะไรจริงๆหรอ ใช่หรอ ไม่เชื่อเนี่ย มันต้องหลอกดาวแน่ๆเลย มันต้องมี jumpscare แน่เลย ไม่ไว้ใจเลยเนี่ย ไม่ลงได้ไหม <laughs> เริ่มรู้สึกไม่ดีแล้วอะ แต่คงไม่ได้ ต้อง ใจลงไป โอเค ลงแล้ว เสียงท่อมาอีกแล้ว เสียงท่อมาอีกแล้วสวัสดีมีใครอยู่ไหม เนี่ยมันได้ยินเสียงชัดเลย มีอะไร เฮ้ย เดี๋ยว เลือดเหรอ ทำไมถึงมีเลือด What? อะไรอ่ะ หวัดดี เหมือนเป็นหนอนเหรอ เฮ้ย ฮะกี้เหมือนมีมือดึง หางหนอนลงไปอ่ะ เสียงร้องด้วย ถามจริง นี่ต้องลงไปเหรอ ขอทำใจแป๊บ โอเค เราต้องลงไป โอเค ไปแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวทำไมมันยาวแบบเนี้ย เอ้ย อะไรวะ นี่มันไม่ใช่สไลเดอร์ตะกี้นี่ โคตรยาว ไฟกระพริบด้วย อะไรอ่ะ โห อะไรวะเนี่ย กระดึ๊บเหรอ เฮ้ยถามจริง เดินช้าจังวะ พยายามกดอยู่ นี่เร็วสุดแล้วเหรอ ไป ไป ต้องทำไงอ่ะ ค่อยกระดึ๊บไป ต้องอีกนานไหมเนี่ย เชื่อเหอะต้องมีฉากหนีผีในไอ้ท่อนี่แน่เลยใช่ท่อปะวะ แค่ว่ามันโคตรแคบอึดอัดมากอ่ะ เฮ้ย จะสุดทางยังเนี่ย ไม่ชอบนะ มันจะมีตัวอะไรอยู่ข้างหลังปะวะ เฮ้ย ไป ถึงตอนสไลด์สักที เย้ วู้ เอ ออกไปได้แล้ว ที่ไหนอะ ไม่ใช่ป่าแล้ว มันเหมือนเป็น ถ้ำอียิปต์เหรอ ใช่ปะ คล้ายๆนะ เราขึ้นไปเหรอ ขวาร้ายซ้ายดีว่าขึ้นไปผ่ากลางเนี่ยแหละ อยู่มุมมันไม่เฟี้ยวต้องอยู่ตรงกลางบันได โอ้ชิตอะไร โอ้โอ้ คิดไปคิดมา อยู่ตรงกลางบันไดมันก็ไม่ปลอดภัย อยู่มุมๆนี่แหละ เดี๋ยวมีอะไรตกใส่หน้าอีก ให้ตายเถอะ อะไรอะ พิธีกรรมบูชายัญอะไรหรือเปล่า อย่าไปสนใจ เราต้องผ่านตรงนี้ให้เร็วที่สุด การเปิดต้อนรับด้วย การเปิดต้อนรับแบบนี้ควรเข้าไปดีไหมเนี่ย อะไรวะ เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว เปิดแล้วไม่ต้องปิดไม่ได้เหรอ ไม่ต้องปิดก็ได้นะ เกรงใจ จะบอกทีว่ามันใช่บั๊กหรือเปล่า มันเป็นโซ่เปล่าๆ แล้วก็เหมือนมีเลือดหยดลงมา โอเค กด E เพื่อเอาโซ่ออก โอเคได้ ออกไหมวะ ครับ กด E เพื่อเอาโซ่ออก ต้องเอาออกหมดเลยเหรอ อ่ะสุดท้าย ผมว่าตรงนี้บั๊กอะ <laughs> ตรงนี้ มันน่าจะเป็นแบบว่า ก้อนเนื้ออะไรสักอย่างแน่เลย กระโดดไม่ได้ กะว่าจะลองกระโดดลงไปหน่อย ทำอะไรต่อเหรอ อ๋อ ตรงนี้ กด E เพื่อให้อาหารพวกมัน เดี๋ยว ให้อาหารพวกมันไหนอะ จะไม่เอาเราเป็นอาหารใช่ไหม ช่วยบอกทีว่าอันนั้นจะเป็นก้อนเนื้อที่มันบักแล้วมองไม่เห็น แน่ โอเคได้ แล้ว อ๋อ นี่มันหย่อนลงไป นี่เหรอ โอ้ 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 ประตูตรงนี้เปิด What the fuck What the fuck เฮ้ย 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 ทางเปิด เออ เปิด ไป เอ้า ไปสิ กด ไป เอ้า ยังไม่เข้าท่อเลย ขอเถอะ ขอเถอะ อย่ามานะ ไม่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  โอ้ขี้โกงนี่หว่า ทางก็เปิดให้ช้าเอ้ย กระดึ๊บไปเร็วๆ ขอร้องทำไมมันไปไม่ได้ มันไม่ไปอ่ะ เนี่ยมัน กดแล้วมันไม่ไป ทำไมไม่ ฮัลโหล ทำไมอ่ะ ต้องกดยังไงอ่ะ คือยังไงอ่ะ ไม่รู้ว่าสไลด์ก่อน ขอร้อง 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 เสียงมันอยู่ไกลมากอ่ะ ขอร้อง กระดึบเราไม่ไป อุ้ย ทางขึ้นอีก ขอร้องไม่ทางลงได้ไหมสไลด์ลงมันจะได้เร็วๆ ขอโอ้ย เออ สไลด์แบบนี้แหละ ยังอีกโหยไม่เอา อ๋อ เริ่มกระดึบเป็นแล้ว เมื่อกี้สงสัยมันกดรัวไป ทางลงแล้ว ทางลงแล้ว ไม่อยากหันหน้าไปมองอ่ะ ขอร้องหน่อย เสียงมันเหมือนอยู่ไกลขึ้นนะ อ้าว ไฟกระพริบ ตอนนี้ปลอดภัยแล้วยังอ่ะ ดีครับ เป็นท่อสีแดง อันที่เรา ไปสไลด์ตอนแรก ว่าน่าจะปลอดภัยแล้วนะ ต้องมีทางเชื่อมด้วยเหรอ เราตัดสินใจลงไปใช่ไหม ใช่ เอ๊ะสไลเดอร์เสร็จแล้ว อ้าว หาย ไงอ่ะ สไลเดอร์ตะกี้ไม่มีจริงเหรอ?